ฮัลโหลทุกคนยังดีอยู่ไหมเนี่ย
นี่เราอยู่ที่ไหนกันน่ะ
ตอนนี้เราติดอยู่ในห้องแลบอะพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะทำไมพี่ฝนมองหาตัวเองไม่เจอ
มองหาตัวเองไม่เจอเพราะตอนนี้เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยว นี่พามาที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราจะต้องออกไปจากที่นี่เพราะว่าซอมบี้ล้อมไว้หมดแล้ว
ฮะซอมบี้ล้อมเหรอ
ใช่แล้วระวังตัวด้วยนะทุกคนนะ
เดี๋ยวก่อนนี่ยื่นแขนมาทำอะไรกันเนี่ย
ยื่นแขนมาทำอะไรอ่ะต้องจัดการซอมบี้ไง
โอ้โหนึกว่าออกกำลังกายนี่เมื่อยยืดแข้งยืดขา
ออกกำลังกายที่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนใจเย็น
โอ้โห
โอ้โห โอ้เพื่อนจัดการหมดแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนซอมบี้เขาหน้าตาแปลกๆนะ
ซอมบี้เนี่ยหน้าตาแบบนี้แหละ
ฮะจริงเหรอ
เดี๋ยวเพื่อนเปิดประตูก่อนนะรอแป๊บหนึ่งเพื่อนเปิดดิ
เดี๋ยวใจ ใจเย็นพี่ฝนยังไม่ทันได้ตั้งตัว
โอ้ โอ้ยพี่ฝนใจเย็นระวัง ระวังด้วยนะ
ระวังอะไรอ่ะ
ระวังซอมบี้อะดิ
เพื่อนก็จัดการก็เป็นลมไปหมดแล้ว
เดี๋ยวเพื่อนออกไปสักทีฉันออกไม่ได้เอาละค่อยๆเดินกันไปนะทุกคนนะ ตรงนั้นมีประตูเปิดอยู่ไปดินายไปดิทำ
ดูท่าทางเราไม่ต้องปกป้องตัวเองแล้วล่ะเพื่อนคอยปกป้องเรามากกว่า
โอ้ไม่ได้พี่ฝนเพราะว่ามันมีจำกัดอยู่นะ
อะไรจำกัดเวลาเหรอ
เรามีนี่มีจำกัดอยู่อะลูกกระจุนน่ะ
อ๋อ
อ้าวรีบไปเร็วเข้าเอ้ยโอ้โหเพื่อนเกือบไปแล้วนี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้มีประตูอะไรบางอย่างแถมมีช่องข้างบนด้วยนะขอบอก
ใช่เพราะเมื่อกี้ตัวซอมบี้เขากระโดดลงมาจากช่องลมไง
อ๋อจริงเหรอ
ใช่เนี่ยระวังเฮ้ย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 
เฮ้ยไฟดับ
เกิดอะไรขึ้นน่ะโอ้
ไฟดับ
เฮ้ยพี่ฝน แย่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นอะใครโยนของลงมาเหรอ
เออมันระเบิดจากข้างบนหินถล่มโอ้โห โอ้ตอนนี้เราติดอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
เลือดลดด้วยนะเนี่ย
ใช่ต้องระวังอ่ะเดี๋ยวก่อนนะไปได้แค่ทางนู้นเหรอ เพื่อนเปิดประตูเร็วเข้า
ใครจะเปิดประตูให้เรา
นี่ไงเพื่อนกำลังเปิดอยู่นั่นไงไปแล้วพี่ฝน
อ๋อเพื่อนเขาไขรหัสอยู่แล้วงั้นเหรอ
ใช่พี่ฝนไปเลยไปเลยไปเลย ตรงนี้ข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่าเนี่ยพี่เห็นเขียวๆอ่ะ โอ้โหแน่นมากค่อยๆเดินกันใจเย็นเดี๋ยวเบียดกันล้ม
โอ้ทำไมเพื่อนเยอะจัง
มาได้แค่ครั้งละห้าหกคนเนี่ยเร็วเข้า มาเร็วพี่ฝน
เพื่อนอย่าเพิ่งไปรอเราด้วย
เอาเพื่อนตรงนั้นค้างอ่ะรีบไปก่อนไป
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ตรงนี้น่าจะเป็นทางเดินเมื่อกี้ เอาละเราต้องปีนขึ้นไปด้านบนพี่ฝนเพราะว่าที่เนี่ยเป็นห้องแลบที่อยู่ใต้ดินอุ๊ยพี่เอกตกมองไม่เห็นอะไรเลยรอเดี๋ยวดิ
แล้วทำไมเราจะต้องลอดท่ออะไรด้วยเนี่ยมันมันแคบจังเลย
ถ้าเราไม่ลอดท่อเราอาจจะเจอแต่ซอมบี้เต็มไปหมดเลยไง
อ๋อนี่เรามาอยู่ในท่อระบายอากาศแอบมางั้นเหรอ
เราไม่ได้แอบมาเรากำลังจะต้องหนีออกไปต่างหาก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นั่นอะไรอ่ะ
อะไรเขียวๆน่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ระวังหลังไว้ด้วยนะ
ประตูทางออกหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอ่ะเพื่อนไปดิ
ใจเย็นก่อนทุกคน
ไม่มีใครไปสักคน
วอหนึ่งเรียกวอสองฉันอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้ยเพื่อนเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกได้ยิน
ได้ยินอะไรอ่ะ
ได้ยินเสียงแปลกๆ
เพื่อนนายเดินไปก่อนดีไหมอ่ะ
เออ เดี๋ยวก่อนนะ เพื่อนบอกว่าอะไรเนี่ย เราต้องไปช่วยใครตรงนั้นหรือเปล่า
เรบอกเราจะต้องไปช่วยเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นก่อนนะเขาติดอยู่ที่นั่นนานมากแล้วล่ะ
แต่ฉันว่านั่นไม่ใช่เพื่อนเราแล้วล่ะ
แล้วนั่นคือใครงั้นเหรอ
ฉันว่าตรงนั้นน่ะซอมบี้แล้วล่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนขอไปทีหลังก็แล้วกัน
โอ้ย นี่อะไรกันเนี่ย
โดนอะไรเข้าไปอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝน
เฮ้ยแย่แล้วประตูปิด
เฮ้ย ประตูปิดแล้วเราอยู่แค่ใต้ ใต้บันไดที่ไหนสักที่นึงอะ เรารีบไปกันก่อนดีกว่าไหมอะ
ไปทางไหนอ่ะ
ก็ขึ้นบันไดอะดิ
ขึ้นบันไดงั้นเหรอ
โอ้โห นี่ไงเจอเลย
โอ้นี่ไงเฮ้ยโอ้โห
อืมเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้ก็ซอมบี้พวกนี้นี่แหละ
เสียงซอมบี้ทั้งนั้นเลยเหรอ
อืม ซอมบี้เยอะมากเลยที่เนี่ย
ซอมบี้เป็นลมไปแล้วทุกคน
ใช่แล้ว เราต้องจัดการซอมบี้แล้วรีบหนีออกไป เปิดประตูดิเพื่อน
เปิดไม่ออก
เพื่อนก็เปิดประตูดิ ใครมีกุญแจเปิดประตูที
เราจะต้องใช้รหัสในที่ผลจัดการเอง
อ้าว เปิดได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
อืม เฮ้ย ตรงนี้
เดี๋ยวรู้สึกเหมือนตัวเองเก่งไงไม่รู้
ขนาดนั้นเลยเหรอ พี่ฝนระวังนะ พี่เอกว่าต้องมีซอมบี้โผล่มาจากตรงนี้เต็มไปหมดแน่เลยอ่ะ
ในนี้มีของบางอย่าง
โอ้ เรามีอุปกรณ์เสริม เอาละ เก็บไว้ก่อน นี่น่าจะเป็นห้องแลบอ่ะพี่ฝน
นั่นใครเขียนอะไรไว้อะ
น่าจะเป็นพวกนี้ไง อุ้ยทะลุออกมาแล้ว
โอ้โหเขาออก เขาออกมาจากจอหนัง
เขาออกมาจากจอหนังนี่ไง นั่นมันเป็นจอคอมพิวเตอร์แสดงว่าข้างหลังนั่นน่ะ พวกนักวิทยาศาสตร์ต้องทดลองซอมบี้แน่นอน
นักวิทยาศาสตร์วายร้ายหรือว่านักวิทยาศาสตร์อาจารย์ใหญ่อะ
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์วายร้ายอ่ะ ได้ข่าวว่าเขาทดลองอ่ะ แล้วก็ส่งพวกเราเข้ามาจัดการน่ะ เร็วเข้า ข้างหน้านั้นน่ะ พี่เอกได้ยินเสียงแล้วนะ
เสียงอะไรเหรอ
เสียง โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้แย่แล้ว
โอ้ย พี่ฝนอย่าเพิ่งนำหน้าระวัง
แย่แล้ว
โอ้ย ทำไมมีมนุษย์หมาป่าด้วยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เขาติดอ่ะ
เขากลายร่างหรือเปล่า
เขากลายร่างอ่ะพี่ฝน ไปเร็ว ข้างหลัง
เป็นซอมบี้ไม่พอนี่ยังกลายร่างได้อีกเหรอ
ข้างหลังจะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวพี่เอกดูระวังหลังไว้ให้นะ ไปเลยพี่ฝน เปิดประตูเลย
ใครเปิดอ่ะเพื่อนเปิดอยู่
เอาเหรอ เปิดยังไม่ออกอีกเหรอเนี่ย นั่นห้องอะไร ห้องเก็บของ
ตรงนั้นน่าจะเป็นทางออกสำหรับพวกเรานะ
แต่เขาบอกว่าอันตรายห้ามเข้าอะเนี่ย หู รีบไปกันเถอะ
ทำไมไฟไหม้เป็นสีนั้นน่ะ
มันเป็นไฟที่เกิดจากสารเคมีไงเลยเป็นสีเขียว
นี่นี่ทางนี้มีทางออก
เฮ้ย เราขึ้นลิฟต์ได้แล้ว อย่างนี้เราก็ออกได้แล้วอะดิ ไปเลยเพื่อน กดลิฟต์เลย
กดแล้วนะมันไปไม่ได้ไง
เออ เดี๋ยวลิฟต์กำลังขึ้นอยู่เดี๋ยวก่อน
ไม่เห็นมีชั้นตรงไหนบอกเลยอ่ะ
เออ ชั้นไม่น่าจะมี น่าจะขึ้นทีเดียวเลยอะ เฮ้ย อะไรอะ
ทำไมอยู่ดีๆไฟดับอ่ะ
ไฟตกเหรอ
ไฟดับเฉยเลยมองอะไรไม่เห็นมืดตึ๊บ
เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่อยู่ไหนเนี่ย ที่ไหนเนี่ย
ทำไมเพื่อนดูแปลกๆไปนะ
อ้าว ลิฟต์มันหล่นลงมาอีกแล้วอ่ะ นี่หล่นลงมาล่างสุดเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยว โอ้โหอย่างนี้ไปไหนไม่รอดแน่นอน
อันตรายแล้วทุกคนเกาะกลุ่มกันไว้นะ โห ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
น่าจะเป็นข้างใต้ห้องทดลองอะไรบางอย่างหรือเปล่า โอ้โหตรงนี้ก็มีของให้เราเพียบ
เดี๋ยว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  พี่ฝนรีบเก็บของก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวมี first aid ด้วย
ใช่ ต้องรีบปฐมพยาบาลตัวเองก่อน นี่ทุกคนจัดการไปก่อน โอ้ยโอ้ยซอมบี้
อือหือ
เดี๋ยวพี่เอกขอดื่มน้ำยาก่อน เพิ่มพลังชีวิต เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทำไมซอมบี้ที่นี่ เขาใส่ฮู้ดสีดำด้วยอะ ข้างหลังมีเปล่าพี่ฝน
ข้างหลังไม่มีแล้วจัดการ
จัดการเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่แล้ว
เราต้องไปทางไหน เฮ้ย นี่ไง
นี่ข้างหน้ามาเพียบเลย
อยู่ดีๆเขาก็โผล่ออกมาอีก
มาดูมันว่าเขาจะออกมาเรื่อยๆนะทุกคน
ช่วยด้วย
เอาแย่แล้วที่ผมจัดการให้
โอ้มนุษย์หมาป่าตัวเบ้อเร่อเลย ทำไงต่อดีเนี่ยคราวเนี้ย
ประตูเปิดฝั่งนี้อ่ะ
พี่ฝน พี่ฝนใจเย็นพี่ฝน เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้เขามีให้รักษาฟรีเนี่ย เก็บยัง เก็บยัง
เก็บแล้ว
ข้างหน้าพี่เอกว่าต้องรีบเปิดประตูออกไปแล้วล่ะ ทางนี้ทางนี้เร็วเข้าทุกคน เพื่อนเขาเปิดประตูทางนี้แล้ว หายไปแล้วอะเพื่อนเราอะ
เพื่อนไปไหนกันหมดแล้ว
ไม่รู้ดิ เหลือแต่เรา นี่ไง มีทางขึ้น ไปทางนี้กันดีกว่า
อ๋อนี่ไงเจอบันไดแล้วทุกคน
ไป ขึ้นบันไดทางนี้กัน ฮึบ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  ระวังด้วยนะ เพื่อนไปไหนแล้ววะ พี่ฝนนำไปก่อนเลย
เราต้องเข้าช่องแอร์อีกแล้วงั้นเหรอ
ตรงนี้มีทางลงอ่ะ อึ๊บ
ฮึบเจออะไรหรือเปล่า
ไม่เจอ เจอเพื่อนแล้ว เจอเพื่อนแล้ว ทางนี้เร็ว นี่เก็บไปด้วย อุปกรณ์เสริม โอ้โห ข้างหน้าพี่เอกว่าต้องเจออะไรแน่นอน
คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เดี๋ยวนำไปก่อนเลย เดี๋ยวพี่เอกจะประคองหลังไว้เอง ไปเลยเพื่อน
เพื่อนใจเย็นเพื่อน
อืม
โอ้ข้างหน้าซอมบี้เพียบ
ซอมบี้เยอะมากเลยนะเนี่ย อีกนิดเดียวเราก็น่าจะได้ออกไปแล้ว
โอ้โหแย่แล้วโอ้โหเพื่อนเออเออเพื่อนโดนลุม
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ซอมบี้วิ่งออกมาจากไหนก็ไม่รู้
วิ่งออกมาทางประตูเนี่ย
ข้างหลังก็มีพี่ฝนระวัง
เนี่ยให้ผมจัดการ
แย่แล้วเพื่อน เพื่อนจะโดนลุม นี่เรามาช่วยแล้ว
ฮึบไม่
เกือบไป เร็วเข้าเพื่อน แม็ก
เพื่อนกำลังเปิดประตูอยู่
แม็ก เปิดประตูเร็วแม็ก
ตอนนี้ฉันเปิดประตูเรียบร้อยแล้วเราออกไปจากที่นี่กันดีกว่าทุกคน
ไปเลยไปเลย เดี๋ยวพี่เอกระวังด้านหลังไว้ให้นะ น่าจะไม่มีใครเข้ามา เหลืออีกประตูเดียวเท่านั้น เจ้านักวิทยาศาสตร์คนนั้นน่ะไปอยู่ที่ไหนกันแล้วนะ
มีอะไรข้างหลังหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีระแวงแค่ระแวงหันไปดูเฉยๆ มันได้ยินเสียงอะ
โอ้มีบันไดขึ้นทางนี้พวกเรา
พี่ฝนไปก่อนเลยนำขึ้นไปเลย
มาเร็วเข้า
เดี๋ยวพี่เอกดูระวังหลังไว้ให้นะ แล้วเพื่อนเป็นไงกันบ้างอะ
เพื่อนกำลังเปิดประตูไปเรื่อยๆ
ประตูนี้น่าจะเข้าห้องแลบแล้วนะ เฮ้ยนี่ไงเราอยู่ที่ห้องแลบแล้วทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อนเก็บของก่อน เอ๊ะ แล้วนักวิทยาศาสตร์คนนั้นน่ะ
เขาหาย
หายไปไหนแล้ววะ
หายไปไหนนั่นไงเจอแล้ว
โหออกมาแล้ว อุ้ยตัวเบลเลอร์เลยตัวอย่างใหญ่เลยพี่ฝน
โอ้นี่เขากลายร่างเป็นซอมบี้ได้งั้นเหรอ
โหเพื่อนกระเด็นไปไกลเลยระวังนะ
เดี๋ยว ซอมบี้หน้าตาแปลกมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนระวังโอ้โหปิว
อือหือกระเด็นเลยอ่ะ
แค่ทีเดียวปิวเลยอ่ะนี่เดี๋ยว
เราจะต้องรีบจัดการ
เดี๋ยวพี่เอกจัดการให้
ฮึบ
อย่านะอย่าโอ้โหเพื่อนโดนโดนกันหลายคนแล้วอ่ะ
ฮึบเฉิบ
โอ้โห
อือหือกระเด็นไปไกลเลย
ลอยข้ามหัวพี่เอกไปเลยอ่ะเพื่อนอ่ะ
โอ้นี่ดูแถบบาร์ของเขานี่กว้างมากเลยแถมเลือดเขาเยอะอะ
ใช่เราจะจัดการเขาได้ไหมเนี่ยวันนี้
จัดการได้แน่นอนเพราะพวกเรามาเยอะ
เรามาเยอะแต่ว่าเราจะไหวเหรอพี่ฝน
ไหวแน่นอนนะตรงนี้มีที่รักษาด้วย
โอ้ยลูกกระจุนหมดแล้วนี่ต้องเปลี่ยนแล้ว เอ้ยอย่าเข้ามาโอ้โห
โอ้โหโอ้โหไล่งับ
โอ้โหเต็มหน้าเลยอือหือ
โอ้มีการไล่งับด้วย
ทำไมพี่เอกโดนอยู่คนเดียวเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยอีกนิดเดียวพี่ฝนจัดการเลย
อือหือพี่ฝนกระโดดหลบเป็นไงแล้ว
ระวังระวังเพื่อนระวังเพื่อนโอ้โหเพื่อนปิว
นี่กระโดดหลบ
เพื่อนปิว อีกนิดเดียวทุกคน สู้เข้าไว้อีกนิดเดียวเฮ้ยอืมนี่
จัดการเลย
โอ้โหดูดิ เขาหนีไปแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เขาออกมาอีกแล้วนี่
หมดแล้ว
โอ้ยในที่สุดเราก็จัดการนักวิทยาศาสตร์คลั่งได้แล้ว โอ้ย เอาละ รอบนี้ เราก็สำเร็จภารกิจแล้วนะพี่ฝน เอาละทุกคนกลับบ้านกันดีกว่า
ฮะแล้วกลับทางไหนอ่ะ
แล้วนั่นน่ะดิเดี๋ยวไปหาทางกลับกันก่อนนะ
<laughs> นี่จบแล้วเหรอ
จบแล้วจบแล้วอย่าลืมกดไลค์นะทุกคนวันนี้ต้องลาไปก่อนบุยบุย
บุยบุย
If you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your.